สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำอยู่ 2-3 เรื่องนะครับสำหรับการใช้คอนเวอร์เตอร์นะครับ จากที่เห็นนะครับจากที่เห็น คุณลุงท่านหนึ่งนะครับ เอาไปใช้แล้วมันมีการส่งเคลมนะครับส่งเคลมหมายความว่าก็คือมันอาจจะมีปัญหา ผมก็เลยมาเช็คดูอุปกรณ์นะครับก็ตามภาพนะครับสำหรับคอนเวอร์เตอร์นะครับแล้วทีนี้ ในการเคลมหรือว่าในการตรวจซ่อมนะครับมันคืออยากให้ ในภาพนะครับมันจะมีใบคัตเตอร์ แล้วก็มีการแกะการแงะนะครับผมก็คือถ้าคอนเวอร์เตอร์เสียนะครับ ผมแนะนำให้อย่าแกะอย่าแงะอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับส่งมาให้ผม เดี๋ยวผมจะทำการซ่อม แล้วส่งคืนไปให้นะครับ จากรูปนะครับมีการแกะการแงะแล้วก็มีตัวใบคัตเตอร์ที่หลุดตรงนั้นด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่หนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สอง ในการ ติดตั้ง คอนเวอร์เตอร์ที่อยู่ในกล่องนะครับหรือว่าในการติดตั้งคอนเวอร์เตอร์ที่อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับก็ช่างนะครับ การติดตั้งพัดลม รูปแรกนะครับรูปแรกเป็นการติดตั้งพัดลมที่ ผิดนะครับเป็นการติดตั้งพัดลมที่ผิด ในการติดตั้งพัดลมที่ถูกนะครับควรจะใช้ รูปที่2นะครับเพราะว่าในการติดตั้งพัดลมแบบนี้ ลมมันจะไหลผ่าน ตัวซิงค์นะครับส่วนตัวแรกนะครับมันจะไม่ผ่านนะครับมันจะไม่ทำให้อุปกรณ์ ลดอุณหภูมิลงนะครับ ฉะนั้นในการติดตั้งนะครับควรจะติดตั้งตามรูปที่2นะครับถ้าใครอยากใส่ในกล่องนะครับใส่ในกล่อง ก็ควรที่จะ มีพัดลมนะครับมีพัดลมที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ เป่าซิงค์นะครับเป่าซิงค์แล้วก็ ทำด้านล่างของกล่องนะครับให้เจาะรูให้ดีด้วยนะครับเจาะรูให้ลมระบายผ่านออกไปนะครับลมร้อนระบายผ่านออกไป ก็ สำหรับของคุณลุงนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะเช็ค ให้ดีอีก ทีหนึ่งแล้วจะส่งกลับนะครับยังไงก็ ผมรับผิดชอบในอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับแต่อาจจะมี ค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับในการตรวจซ่อมนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ